สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ เข้าสู่ thaiforexschool ดอท คอม เว็บไซต์ของนักลงทุนยุคใหม่ Thai Forex School Daily Outlook Analysis ครับ ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ อีกหนึ่งวันครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของเดือนนะครับ วันที่ สามสิบเอ็ด เดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ สิบโมงกับอีก ยี่สิบสาม นาทีนะเจอกันกับบทวิเคราะห์ยูโรเทียบดอลลาร์กับผมปิ๊บรันเนอร์นะฮะ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างวันนี้นะฮะ มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ วันนี้วันพฤหัสบดีนะครับ เข้าเรื่องกันเลยนะ เมื่อวานเป็นยังไงกันบ้าง อิ่มหนำสำราญกันไหมครับ หลายๆคนนะครับ มีมีบ่นเข้ามาเหมือนกันว่า ตั้ง stop loss แล้วเลย stop loss ไปนะฮะ แล้วเลย stop loss ไปเป๊ะเลยแล้วก็รูดลงมา อันนี้ ก็ต้องมาดูกันละครับว่าเหตุเพราะว่าอะไรนะฮะ ดูจาก time frame ในหนึ่งชั่วโมงเลยนะครับ ดูจาก time frame ในหนึ่งชั่วโมงเลยก็เราก็จะเห็นได้ว่าทีแรกเนี่ย ที่โซนผม mark ไว้ตรงนี้นะครับ สามสิบแปดจุดสอง มันเลย สามสิบแปดจุดสอง ขึ้นไปครับ แต่มันยังไม่สามารถทะลุผ่านโซน retracement ตรงนี้มาได้ครับ ก็คือมาแตะ หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ ถ้าใครกล้านะฮะตรงนี้เนี่ย เป็นสัญญาณที่ดีเลยนะครับ ในหนึ่งชั่วโมงนะปิดเป็นแท่งยาวๆเป็น pin bar ลงมาอย่างเงี้ยครับ ถือว่ามีลุ้นเลยนะฮะ ปิดปิดเป็นอย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย ก็ถ้าเข้าตามตรงนี้นะครับ สามสิบแปดจุดสอง นะครับ ประมาณนี้ครับ ก็ได้กินนะครับ ได้กินเกือบถึง ตำแหน่งที่ mark ไว้นะครับ ถึงข้างล่างนี่เลยนะครับ ทะลุโซน ทะลุโซน เอ่อ divergence zone มานะ แต่ว่าก็ก็ลูดขึ้นไปนะครับ อยู่ อยู่ประมาณของ โซน divergence อยู่นะครับ ตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็น เป็นภาวะราคาที่ยังยังค่อนข้างน่ากลัวอยู่นะฮะ ว่าอาจจะลงต่อหรือไม่นะครับ หรือว่าอาจจะอาจจะมีการดีดกลับขึ้นไปนะจะต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ เมื่อวานนี้เนี่ยระหว่างที่รายวันนะครับ ระหว่างวันเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ตัวเลขตลาดก็ยังทรงตัวอยู่นะครับ ในช่วงแรกของตลาดสหรัฐล่ะครับ เนื่องจากว่านักลงทุนเนี่ยรอการแถลงข่าวของเฟดนะครับว่า จะออกมาเป็นยังไงในช่วงตีหนึ่งคืนนี้นะครับ หลายๆคนก็นอนไปแล้วล่ะนะฮะ ก็ไม่ไม่ได้รอตามข่าวนะฮะ หลังจากที่ การประชุม FOMC นะครับ เฟดได้ตัดสินใจคงอัตราดอกเบี้ยธนบัตรอยู่ที่ แปดจุดห้า หมื่นล้านดอลลาร์ครับต่อเดือนนะฮะ และเฟดเนี่ยครับก็กล่าวว่าต้องการหลักฐานที่ชี้แจงว่าเศรษฐกิจเนี่ยจะฟื้นตัวในเร็วๆนี้นะครับ เพื่อ เพื่อจะปรับลด คิว อี แล้วว่าจะฟื้นฟูเศรษฐกิจในเชิงนโยบายต่อไปยังไงนะครับ แต่ว่าก็ต้องรอดูนะครับสถานการณ์กันก่อนนะครับ ว่าเศรษฐกิจฟื้นตัวยังไงนะครับเขาก็บอกมาประมาณนี้ การฟื้นตัวของภาค ที่อยู่อาศัยนะครับ ค่อนข้างชะลอตัวในหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยก็อันนี้เนี่ยภาคของที่อยู่อาศัยก็เป็นอสังหาริมทรัพย์นะครับ ซึ่ง ซึ่งถือว่าเป็นบทบาทสำคัญนะเป็นบทบาทสำคัญของเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศเช่นเดียวกันนะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าเฟดเนี่ยจะปรับลดเมื่อไหร่ในเดือนไหนนะครับ แต่ที่แน่เลยตอนนี้เฟด ก็ ยังไม่ปรับลดนะครับ ยังคงอัตราดอกเบี้ยอยู่อยู่ในระดับเกณฑ์เดิมนะครับ ทางด้านอิตาลีเองนะครับ การขายธนบัตร ก็ถือว่าออกมาตามเป้านะครับ หกพัน ล้านดอลลาร์นะ อ่า หกพัน ล้านยูโรนะครับ ขอโทษทีนะฮะ หกพัน ล้านยูโร จากนั้นเนี่ย ความเชื่อมั่นของนักลงทุนก็กลับมาเป็นบวกครับ หลังจากที่นายกรัฐมนตรีครับ แลกก้านะแลกตานะครับ นายกรัฐมนตรีแลกตาครับ ก็สามารถผ่านพ้นความท้าทายจากอดีตนายกรัฐมนตรีไปได้นะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยที่มีปัญหากันอยู่นะครับ ทางด้านของอิตาลีเอง วันนี้มีข่าวค่อนข้างเยอะนะครับ บ่ายสองยอดค้าปลีกของความยอดค้าปลีกแล้วก็ความเชื่อมั่นของผู้บริโภคของเยอรมันนะ บ่ายสอง สี่สิบห้านะครับ ยอดค้าปลีก ยอดการค้าการใช้จ่ายผู้บริโภคของฝรั่งเศสนะครับ แล้วก็มีห้าโมงเย็นครับ ตัวเลขคาดการณ์ดัชนีผู้บริโภคครั้งแรก แล้วก็อัตราการว่างงานของผู้บริโภคในโซนยูโรนี้รวมทั้งหมดเลยนะครับ ทุ่มครึ่งจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานของสหรัฐครับ สองทุ่มครับ การผู้ว่ากระทรวงการคลังออกมาพูดนะพูดเรื่องอะไรต้องรอติดตามกันนะฮะแล้วก็สองทุ่มสองทุ่มสี่สิบห้ามีดัชนีผู้ ผลิตฝ่าย ผู้ผลิตของเขตชิคาโกนะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ วันนี้ข่าวค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ต้องมาดูแนวโน้มตลาดโดยรวมแล้วครับ ว่าจะเป็นยังไงกันต่อไป มาดูจาก Time Frame Daily กันก่อนเลยนะครับ จาก Time Frame ใหญ่ๆนี้ mark ไว้ว่าอาจจะลงมาถึงตรงนี้นะครับ ก็ไม่ถึงนะฮะ แล้วปิดเป็นแท่งอย่างนี้ด้วยเนี่ยถือว่าน่ากลัวนะครับ อ่า ปิดเป็นแท่งอย่างนี้ครับ กึ่งกึ่งกึ่งกลางๆนะแสดงให้เห็นว่าเอ่อมันมันมันขึ้นไปก่อนนะครับ จากนั้นหลุดลงมานะหลุดลงมาแล้วก็มาปิดแถวๆกลางๆเนี่ยถือว่าไม่มีใครชนะใครนะ วันนี้จะเทรดยังไงดีนะครับ วันนี้จะเทรดยังไงดี ถ้ามองอย่างนี้ก็ต้องมองเป็นขาลงไว้ก่อนละครับ เป็นแท่งดำๆนะฮะ ลองมองเป็นขาลงไว้ก่อนนะครับ โดยที่ ถ้าเป็นสัญญาณ confirm ที่แท้จริงเนี่ยขาลงต้องทะลุนะฮะตำแหน่ง low ล่าสุดนี้มาได้เสียก่อนนะครับ ถึงจะบอกว่าเป็นขาลงนะประมาณ หนึ่งจุดสามหกเก้าห้า นะ หนึ่งจุดสามหกเก้าห้า ตรงนี้นะครับ ถ้าทะลุลงมาได้นะครับ ก็จะถือว่าเป็นแนวโน้มขาลงที่ชัดเจนนะครับ เป้าหมายต่อไปก็จะอยู่บริเวณนี้ครับ ลงมาอีกหน่อยหนึ่งนะครับ เอาเป้าหมายแรกก็ประมาณ Fibo ห้าสิบนะครับ Fibo ห้าสิบ หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสาม อะไรอ่ะ หนึ่งจุดสามหกสี่เจ็ด นะครับ หนึ่งจุดสามหกสี่เจ็ด ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าดูจาก time frame ใหญ่ๆนะครับ ก็ยังดูว่าเป็นขาลงได้อีกนะครับ แต่ว่าเรามาดู ใน time frame ของ เอ่อ สี่ชั่วโมงนะครับ สี่ชั่วโมงว่าถ้าสันนิษฐานว่าเป็นขาลงนะครับ เราจะทำยังไงนะครับ เราจะ sell ตรงไหนนะครับ แต่สี่ชั่วโมงเนี่ย แนวโน้มเริ่มไม่ชัดเจนแล้วนะครับ เมื่อเห็นเป็นแท่งขาวๆอย่างนี้นะครับ ปิดหลุดขึ้นขาวๆในช่วง ในช่วงรอบดึกนะ ในช่วงตอนเช้าวันนี้นะครับ นี่ครับ ปิดเป็นแท่งขาวๆ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าภาวะขาขึ้นยังคงมีอยู่นะครับ แนวโน้มขาขึ้นก็ยังคงมีอยู่ ก็ต้องรอดูครับว่าสี่ชั่วโมงในแท่งนี้นะครับ จะปิดต่ำกว่าแท่งสีขาวนี้ได้หรือไม่นะครับ เป็นแท่ง bearish นะครับ เป็นแท่ง bearish กลืนกินนะครับ กลืนกินแท่งก่อนหน้า คือแท่งสีขาวนี้หรือไม่นะครับ ถ้า ถ้ากลืนกินไปได้นะครับ อ่า ลงมา ลงมาแล้วนะ แสดงว่า แสดงว่าอาจจะมีโอกาสนะฮะ อยากอาจจะมีโอกาสต้องรอดูนะครับ ถ้าปิด ถ้าปิดเกินได้นะครับ ก็มีโอกาสที่จะลงทะลุมาถึงตรงนี้เลยก็ได้ครับ โลตรงนี้เลยนะ มีโอกาสที่จะทะลุมาถึงโล ถ้าดูจากสี่ชั่วโมงนะครับ ลองมาดูในหนึ่งชั่วโมงกันบ้างนะครับ ว่าเราจะหาจุดเข้าจุดออกตรงไหนดีนะครับ หนึ่งชั่วโมงอันนี้มัน เราจะ mark ไว้นะครับว่าโซนนี้เนี่ยที่มันลงมาเนี่ยนะครับ มันอยู่ในโซนของ divergence zone แล้วนะครับ divergence zone คือโซนที่ราคาเนี่ยก็ถือว่ายังมีโอกาสที่จะกลับตัวนะครับ แล้วก็มาวัด อีกรอบหนึ่งนะครับ อีกรอบใหม่ตรงนี้ ก็จะเห็นได้ว่าราคาเนี่ยมีการขึ้นไปนะครับ มีการขึ้นไปบริเวณ ห้าสิบ นะครับ หรือว่าแนว อย่างนี้ครับ แนวต้านบริเวณนี้ แล้วก็มีการลูดลงมาแล้วละครับ อาจจะมองได้ชัดชัดเจนขึ้นนะครับ ใน สิบห้า นาทีนะครับ อันนี้มีการทดสอบยอดสองครั้งแล้วนะครับ มีการทดสอบยอดสองครั้งแล้ว แล้วก็เริ่มมีการทะลุลงมา เริ่มทะลุจุดนี้ลงมานะครับ จะถือว่าเป็นโลนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูใน สิบห้า นาทีอีกทีหนึ่งนะครับ ก็อย่างที่บอกไปครับ ราคาถ้าตำแหน่งนะครับ อันนี้อาจจะไม่ทันนะครับ ต้องรอดูอีกทีว่าราคาจะขึ้นมาข้างบนนี้หรือไม่นะ จุดนี้นะครับจะเป็นจุดที่เราจะพิจารณา sell นะครับ ดูสัญญาณกลับตัวนะครับ ประมาณ Fibo ห้าสิบนะ หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสามเจ็ดสี่ศูนย์ นะครับ หนึ่งจุดสามเจ็ดสี่ศูนย์ บริเวณนี้นะครับ ถ้าถ้าใครลองจะเล่น sell ดูนะครับ เพื่อลด stop loss นะครับ เวลาถ้าจะโดน stop loss จริงๆเนี่ย เอาประมาณนี้นะครับ แล้วก็เผื่อไว้อีกนะ เมื่อวานเมื่อขึ้นเลย ห้าสิบ ไป หกสิบเอ็ดจุดแปด อ่ะก็เผื่อไว้อีกนะครับ ตรงนี้สองโซนนี้เลยนะฮะ ดัก sell สองโซนนี้เลยนะครับ ถ้าขึ้นข้างบนก็ค่อยแก้เกมอีกทีนะ ตัวใครตัวมันนะ <laughs> ไม่ใช่นะฮะ ก็ต้องวาง money management ดีๆนะครับ อาจจะแย่ๆนะครับ อันนี้ก็ลองจัดไปอีกดอกนึงนะครับ ถ้าเลยนี่ไปจริงๆก็ต้องดูสัญญาณกลับตัวนะครับ ว่าจะผ่านไปได้หรือไม่นะครับ จะผ่าน เจ็ดสิบแปดจุดหก ไปได้หรือไม่ ถ้าผ่านไปได้นะครับ แบบไม่หือไม่อือเลยก็ต้องก็ต้องต้องต้องคัดไปก่อนนะ แล้วค่อยหาจังหวะเข้าใหม่อีกทีนึงนะครับ สองโซนนี้นะครับ สองโซนนี้ถ้ามันขึ้นมาให้นะครับ ถ้าตรงนี้ไม่สามารถทะลุผ่านบริเวณนี้เนี่ย ก็ sell ลงมานะครับ sell ลงมาแล้วมาปิดตรงไหน ปิดตรง low เดิมนี้ก่อนนะครับ เอา low เดิมนี้ก่อน low low เดิมของเมื่อวานก่อน ตรงนี้ ถ้ายังทะลุ low เดิมไปได้นะครับ โอกาสต่อไปนะครับ เอาแค่ประมาณนี้นะครับ เอา divergence ไปก่อนนะฮะ ไม่ต้องไม่ต้องอะไรมากนะครับ ไม่ต้องถืออะไรมาก เพราะราคามันลงมาหลายๆครั้งติดๆแล้วนะครับ มันมีโอกาสที่จะดีดขึ้นไปเหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ จะได้เป็นประมาณนี้จาก time frame หนึ่งชั่วโมง อ่า ก็ลองเอาไปตีเอาไปลากกันดูนะครับ เพื่อหาแนวรับแนวต้านแล้วก็ channel การวิ่งของราคาภายในวันนี้ มาดูใน สิบห้า นาทีครับ เนี่ยครับ มีการทดสอบ เดี๋ยวเคลียร์กราฟก่อน Ctrl B Ctrl A แล้วก็ delete นะครับ delete ตรงนี้นะ กางจากตรงนี้เลยนะครับ เหตุผลที่ผมไม่กางสวิงนี้นะครับ เพราะว่าผมยังไม่แน่ใจว่าสวิงที่มันลงมาเนี่ยมันเป็น swing low หรือยังนะครับ ถ้ามันไม่เป็น low เราก็ต้องขยับขยับขยับไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งจะทำให้ Fibo ของเราเนี่ย ไม่มีความแม่นยำนะครับชัดเจนยิ่งขึ้น สวิงนี้ก็ได้ครับ เริ่มมีการลงมาแล้วนะครับ ตอนนี้มาทดสอบตำแหน่ง หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ ไม่ใช่นะ ขอโทษที เบอร์เบอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นะฮะ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ถ้ามาหา range กันวิ่งก่อนนะครับ หา channel หน่อยนะ หา channel วิ่งรอบดึกๆเลยนะสำหรับราคาในวันนี้ Fibo มากางตรงนี้ แล้วก็ทาบตรงนี้ ยังมองไม่ค่อยเป็น channel นะครับ เพราะว่าในช่วงตลาดเนี่ยค่อนข้างวิ่งแต่เช้าเลย แล้วก็มาดูกัน เนี่ยครับ ถ้าราคานะครับ อย่าเพิ่งเผลอใจไปนะครับ ว่าทะลุแล้วนะครับ ก็ลองดูสัญญาณแน่ชัดอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าราคาเนี่ย ถ้ามันรูดขึ้นมานะครับ แต่ถ้า สิบห้า นาทีนี้ สิบห้า นาทีนี้นะครับ ปิดปิดเป็นแท่งอย่างนี้นะครับ มีโอกาสที่ราคาจะลงมาทะลุ low นี่สูง ลงมาทะลุ low ก่อน แล้วก็ถ้าทะลุ low แล้วนะครับ ดูสัญญาณกลับตัวอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าราคาเนี่ยจะมีการดีดกลับขึ้นไปหรือไม่นะครับ จะมีการดีดกลับขึ้นไปหรือไม่ ประมาณเล่นตามกรอบนี้ก่อนนะครับ เล่นตามกรอบ channel นี้ การวิ่งค่อนข้างเยอะอยู่นะฮะ สี่สิบ สี่สิบ กว่าจุดนะฮะ สาม สามช่องนี้นะสองช่องนี้นะครับ ถ้าลงมาตรงนี้ก็อาจจะดูนะครับ ว่าช่วงเช้าๆนะครับ อาจจะดูก่อนว่ามีสัญญาณกลับตัวก็ buy ขึ้นไป แล้วก็มาปิดตรงนี้นะครับ แล้วค่อยดูตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ว่ามันจะทะลุไปต่อหรือว่ามันจะกลับตัวลงมานะครับ ถ้ากลับตัวลงมาจริงๆ เป้าหมายก็จะเป็นตรงนี้ครับในหนึ่งชั่วโมง ประมาณ ถ้ากลับตัวลงมาถึงตรงนี้ โอกาสที่จะมาถึงข้างล่างนี้ก็มีสูงนะครับ ประมาณ หนึ่งจุดสามหกเจ็ดศูนย์ แต่ว่าถ้าราคามีการดีดกลับขึ้นไปก่อนเนี่ย ก็เป็นโอกาสที่ดีครับ จะลดลด stop loss ของเรานะครับ ลงนะว่าว่า อาจจะเป็นอย่างนี้แล้วก็ลงก่อนนะครับ นะครับ มันก็จะลด stop loss ของเราลงมานะครับ ว่า stop loss ของเราแล้วแล้วก็ range การวิ่งของเรานะครับ เราก็จะมีโอกาสทำกำไรได้เยอะกว่าแต่ก็ต้องดูนะครับในช่วง สิบห้า นาทีนี้ด้วยนะครับ ก็วันนี้โชคดีในการเทรดทุกท่านนะครับ ข่าวค่อนข้างเยอะระวังนะครับในในช่วงดึกๆเนี่ยบริหาร Money Management ของตัวเองให้ดีๆด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ